เดี๋ยวจะพยายามสาวลงให้ใกล้ที่สุดนะครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมานะ เรียบร้อย ครับผม เจอกันครับกับ ช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับ อุ้ย ว่าวสีลงนะครับ นี่ครับโอ้ยลงลงลงครับ ครับผม นี่ครับ สอดแจ้งครับ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเช้าครับผม ครับ ของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ ครับเสือกย้อนแห้งครับตอนนี้ครับเพราะว่าลมบนเบิด เหลือแต่ลมล่างครับ ครับ มื้อนี้มาเอาลงเช้าครับพอดีตั้งนาฬิกาปลุกแต่เจ็ดโมงบ่ตื่นครับ ครับผม นี่นะครับ แดดเริ่มแห้งแล้วครับอยู่อุบล ครับ พอดีเมื่อคืนนี้ ตื่นขึ้นมาเบิ่งบอลนะครับตีสาม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม ปอโต้กับยูเวนตุสครับลุกขึ้นมาเบิ่ง ยูเวนตุสครับเมื่อคืนนี้ ครับแพ้ปอโต้ครับสองหนึ่ง ครับ ครับ ครับผม นี่ก็สาวลงผู้เดียวนะครับพอดี มือกล้องบ่มีครับ อาจจะแบบสาวแล้วปล่อยให้ว่ามัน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 ลงไปเองนะครับ หน้าตาผมก็บ่ค่อยสดใสปานใดนะครับ <laughs> นอนดึกครับเมื่อคืนตื่นเช้าครับ นี่ครับ หลังจากเมื่อวานนี้แล่นสองตัวครับ ครับแล่นสองตัวนะครับเนาะ ตัวนี้ก็แล่นประมาณสี่ทุ่มครับโดยประมาณสำหรับใครติดตามเพจ Facebook ผมนะครับเนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ก็จะฮู้ ว่าผมแล่นว่าวตัวนี้นะครับเมื่อคืนบ่ได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ครับแต่ไลฟ์สดผ่านเพจ ครับขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ครับ ครับสายดันครับสายปีกแข็งครับ สำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็แบ่งให้พี่น้องทาง จังหวัด อ่า นครราชเอ้ยจังหวัดมหาสารคามครับไปเล่นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ จูบๆครับ ลมเริ่มแห้งนะครับ พอสิสาวลงเมื่อกี้ปวดนิ้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เรียนว่าวแก้ว่าว แก้ว่าวตัวนี้ประมาณ สามเทื่อครับ ครับ อีกตัวหนึ่งแก้สี่เทื่อครับเมื่อวานนี้กว่าสิ กว่าสิได้ว่าวที่มันสมบูรณ์แบบครับ นี่ครับ ลมอยู่อุบลค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมจะสาวลง เดี๋ยวจะพยายามสาวลงให้ได้ที่สุดนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้นี่ก็สาวจับเข้าได้นะครับ สำหรับว่าวตัวนี้ครับ ครับ จุฬาก็เป็นบางตัวครับ บางตัวก็ง่ายครับ บางตัวก็ยากครับ บางตัวก็เคยจับได้ บางตัวมาอีกมื้อหนึ่ง สมมุติตัวนี้เคยจับเข้าได้ บาดนี้อีกมื้อหนึ่งก็จับบ่ได้ก็มีคือกันครับ ครับ บ่คือว่าวสองห้องครับ เพราะจะมีหางคอยประคอง ตัวนี้บ่มีหางนะครับเนาะ ครับ นี่ครับสภาพงานตัวว่าวเรานะครับเนาะ พี่น้อง โอ้ มึงครับ ลมแรงบ่แรงมึงครับพี่น้อง พู้นครับ <laughs> ให้เบิ่งครับว่าลมแรงอีหลีครับ ครับ แฮงแบบบ่ธรรมดาครับ ลมอยู่จังหวัดอุบล สังเกตเบิ่งลมครับอยู่หน้าบ้านฝรั่งนี่นะครับบ้านบ้านฝรั่งครับผม ครับลมค่อนข้างดีมากเลยครับ นี่นะครับสำหรับข้างหน้าว่าวเราก็จะเป็นจั่งซี้นะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ ครับ ผมจะยิงวงกลมนะครับ ทุกตัวครับ ตัวนี้ก็เป็นลายบาร์เซโลนานะครับ นี่นะครับ สภาพงานโดยรวมนะครับ ครับ เอกลักษณ์อ่าของผมก็คือว่าโครงดำนะครับ โครงดำนะครับ นี่ก็ดังทั้งคืนนะครับ ครับถ้าเข้าแบบนี้นะครับ ดังทั้งคืนแน่นอนครับ กับใส่เสือกหน้า อ่าไนลอนแท้ตราเรือใบครับผมเบอร์สิบสองครับ คันผู้ใดสั่งซื้อบ่บ่ได้นะครับ ผมแนะนำครับให้สั่งซื้ออยู่ Lazada นะครับ ส่งถึงบ้านครับ โอเคครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับเนาะเอามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมนี้ด้วยครับในการทำคลิปนี้ และคลิปต่อๆไปครับ เจอกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ